ค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะอ่าในๆว่างนะ วันนี้เอามาฝากอีกสมการหนึ่งนั่นก็คือสูตรคำนวณปักหลักสองตัวล่างตรงสี่คู่ชุดใหม่ บางคนก็อาจจะชอบแนวทางในการแบบจับคู่ชุดอย่างนี้ไปเลยนะคะ การนี้ก็แล้วแต่นะความรักชอบใครมัน ดังนั้นนะเราย้อนสถิติกลับไปเนี่ย เส้นด้านบนคือหลักสิบล่าง เส้นด้านล่างคือหลักหน่วยล่าง เราจะมารวมกันเลยนะคะ ตัวแรกบวกหกบวกสามนะ เส้นด้านล่างตัวแรกบวกห้าบวกสามอ่ะทำอย่างไรมาดู อันนี้หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสามบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามบวกสามได้หก หกนะสาม เนี่ยนะบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้แปด แปดบวกหกตัวแรกนะคะ แปดบวกหก ก็ได้สิบสี่นะ สิบสี่ก็จะใส่สี่นะและสี่บวกสามได้เจ็ดนะพักไว้ สูตรที่สองนะคะตำแหน่งของหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนสองครั้งสามบวกสามได้หกอันนี้ก็คือคูณสองเลยก็ได้นะสาม สอง หกบวกกับสอง หก สิบสองก็หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สามและสามบวกสามได้หกถ้าจับคู่ชุดตรงเขาก็จะเป็นสี่ สาม สี่ หกนะเจ็ด สาม และเจ็ด หก สี่คู่ชุดดังนี้ออกศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หก สี่ หกก็มาสิบหน่วยล่างของงวดถัดมาย้ำนะคะ อ่าทำไมคุณย้อนอดีตกลับไปทำไมสมการถึงมาเพราะเราถอยหลังเพื่อทดสอบสมการดังนั้นอนาคตไม่สามารถทราบได้อยู่แล้วนะคะเข้าใจในในคำพูดตรงนี้ด้วยต่อไปหลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสี่บวกหกบวกหกก็เป็นสิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสามได้ห้าพักไว้ถัดมานะคะสี่ สอง แปดบวกสอง หนึ่ง สอง แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าและห้าบวกสามได้แปดเราจับคู่ชุดตรงสอง ห้า สอง แปด ห้า ห้า และห้า แปดเป็นสี่คู่ชุดล่างแบบนี้ออกแปด หก เจ็ดและสอง แปด มีไหมคะสอง แปด สอง แปดก็มาตำแหน่งของสิบหน่วยล่างในงวดถัดมาตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ เส้นด้านบนหลักสิบล่าง หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะ แปดบวกหกนะคะก็ได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกหกได้สามสิบหก ใส่หกและหกบวกสามก็ได้เก้า พักไว้ถัดมาเส้นด้านล่างสอง หก สิบสองบวกสอง เจ็ด สิบสี่ สองบวกสี่ได้หกนะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ดังนี้ดังนั้นก็จะเป็นหก หนึ่ง หก สี่ เก้าหนึ่ง และ เก้าสี่ ออกอะไรคะ หกศูนย์หก และ เก้าสี่ นะ สองตัวล่างคืออะไร เก้าสี่ ตรงนี้ อันนี้ก็นำมาฝากนะ ทีนี้เรามาดูเส้นด้านบน หกบวกศูนย์ บวกสี่ บวกสี่ ก็ได้ สิบสี่ ใช่ไหม หกบวกสี่ ได้ สิบ สิบ บวกสี่ เป็น สิบสี่ บวกหก ได้ ยี่สิบ นะ ใส่ศูนย์ และ ศูนย์ บวกสาม ได้ สาม พักไว้ ถัดมานะคะ อันนี้ ศูนย์ ก็ไม่มีค่า บวกกับ สอง หก สิบสอง ดึง สอง มาบวกกับ ห้า ใส่ตัวแรก เจ็ด เจ็ด บวกสาม ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ อ่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เราก็จับคู่เซตดังนี้นะ มันก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สามเจ็ด นะคะ แล้วก็ สามศูนย์ แบบนี้ ออก หกหกสอง และ สามเจ็ด หกหกสอง และ สามเจ็ด คู่เซตที่มาก็คือ สามเจ็ด มา สิบ หน่วยล่างในงวดที่ผ่านมา ทีนี้ สี่ คู่ชุด หนึ่ง ตุลา หกเจ็ด นะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ เส้นด้านบนคือหลักสิบล่าง เส้นด้านล่างคือหลักหน่วยล่างนะ หลักร้อยบวกกับหลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่างคูณสองนะ หรือหลักหน่วยล่างสองครั้งนะ เพราะฉะนั้น หกบวกหก ได้ สิบสอง สิบสอง บวกเจ็ด เป็น สิบเก้า สิบเก้า บวกเจ็ด ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกหก เป็น สามสิบสอง ใส่ สอง และ สอง บวกสาม ได้ ห้า พักไว้ สมการด้านล่างนะคะ คือหลักหน่วยล่างนะ หลักสิบล่างคูณสอง หรือหลักหน่วยล่าง เอ่อ หลักสิบล่างสองบวกกันสองครั้ง สอง หก สิบสอง บวกสอง สอง สี่ สอง บวกสี่ ได้ หก หก บวกห้า ได้ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวกสาม ได้ สี่ จับเซตนะคะ จะเป็นลักษณะดังนี้ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง และ ห้า สี่ อ่า อันนี้ก็จะนำมาฝากท่านที่รักที่ชอบแนวทางในการจับคู่ชุดนะ อ่า สำหรับท่านไหนที่อยากจะจดสูตรนะคะ ฟังเสียงแล้วก็จดเลยนะ อ่า ตำแหน่งหลักสิบล่างนะคะ พิมพ์เขียนนะคะ เท่ากับนะคะ หลักร้อยบน บวกด้วยหลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ เท่ากับบวกหกบวกสาม ส่วนหลักหน่วยล่างนะคะ แถวต่อมาหลักหน่วยล่างนะคะ เท่ากับหลักสิบบน บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบน เท่ากับบวกห้าบวกสามนะคะ เมื่อได้ทั้งสองสูตรคำนวณมาแล้วก็จะจับคู่เซตปักหลักเป็นแนวทางตรงแบบนี้ ซึ่งเราทดสอบสถิติในอดีตเขาเดิน แต่อนาคตเราก็ไม่สามารถอย่างรู้ได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ ก็คลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณนะคะ